ครับ สวัสดีครับ เรามาเริ่มงานกันแล้วนะครับ โอ้ เราตัดบล็อก ผ่าบล็อกเลยครับ สถานที่มันแคบก็เลยต้องผ่าบล็อกออกมาเป็นครึ่งหนึ่ง แล้วก็ก่อขึ้น เพราะประตูมันกว้าง 2 เมตรนะครับ แล้วก็เลยต้องผ่าบล็อก ทำตามเนื้อที่
ไม่รู้ <laughs> ไง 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 ไง
งุยเดะให้ งุยเดะให้
ไอ้เขามันหักครึ่งเลยไหม อ๋อ
ไม่จริงไม่ต้องตัดดิ
โอ้ย มือเขามือเหล็กอยู่แล้ว
มาถึงแทงแบบนี้ แทงแบบนี้เลยนะ แทงแบบนี้เลย แล้วต่อยซ้าย
ต่อยขวา
ต่อยขวา
ต่อยเลย
ต่อย
เอ็งต่อยใกล้ๆหน่อยสิ ไม่ต้องถอยอ่ะ เดินบุกเลย
ต่อยเลย
เออ ต่อยเลย เย้ มาต่อยลุงชัยเลย เย้
ต่อยลุง ลุงก็ร้องไห้ดิวะ ยังต่อยลุงทำไม
อยู่ทำไมวกไปนู่น
เออ ต่อยลุงทำไม ลุงร้องไห้
ตกลงเขาไม่มารับ
อันนี้
กลับบ้านแล้ว
อันนี้แบบไหน แบบแบ่งหน้าต่างเหรอ อุ้ย หน้าต่างใหญ่ขนาดนี้เลยอะ ฮะ หน้าต่างใหญ่ขนาดนี้เลยเปล่า บล็อกก้อนหนึ่งมันได้ไหม ได้พอดีเดี๋ยวบล็อกก้อนหนึ่งนี่
ไม่ได้
ต้องผ่าครึ่ง
ไม่ผ่าครึ่ง มันผ่าออกนิดเดียว
เหลือเองด้วย
บล็อกมัน 38 มันผ่าออก 5 เซน
โอ้ ให้มันสัก 3-4 ชั่วโมงก็ไม่ได้เนาะ
หืม
ด่วนแกะแบบออกซะเหลือเกิน โอ้ ใจร้อนแต่ช่างนี่ ใจเย็นๆ โอ้ น่ะ เตะเชือกเลย
แน่
<laughs>
เดี๋ยวจะล้ม เอ้ย
น่ะ เอา ถอดเปลี่ยนดอกสว่าน
ตามยุคตามสมัยมัน สมัยก่อนก็ยังว่า สมัยนี้ก็หยิบยาก
เครื่องมือเต็มไปหมดเลย
มันก็ทำให้ช่างแม่งง่ายไปหมด ทำอะไรช่างดีไปหมด วันนี้ โอ้ ประเภทช่างอะ ตามเครื่องมือ ตามยุคสมัยไม่ได้ทำง่ายๆหรอก วันนี้ ดูว่าไอ้สกรูยิงฝ้าน่ะ แม่งทำใส่ไอ้น็อตเป็นแผงเหมือนไอ้ M16 เลยนะ
ง่าย
โอ้ แน่นอนเลยว่ะ ไอ้สว่านจอด ไปรอต้องมาหยิบจากกระป๋องมา อีด โอ้ ไอ้คนออกความคิดนะ ไอ้คนออกไอเดียนะ มันทำไมมันเก่งแท้
ทุกวันนี้
ฮะ
ทุกวันนี้เขาไม่ต้อง ใครเป็นช่างใหญ่ เขาซื้อแค่ปั๊มลมกับไอ้ยิงตะปูอะ ช่างไม้นะ
มันก็อยู่ที่งาน
ช่างไม้ต้องมีปั๊มลมเนี่ย ช่างไม้
ที่งาน
แต่ก่อนช่างไม้มีแต่เลื่อยกับค้อน
มีแต่เลื่อยกับค้อน ทุกวันนี้ช่างไม้ต้องมีไอ้นั่น มีปั๊มลม <laughs> มีปั๊มลมกับปืน ยิงตะปูรุ่นไหนก็ได้
โอ้ย หากี่ความอีก ดับอีกแล้ว สูมันจะแซ่บ
โอ้ คุยไม่ได้เนาะ ดับเนาะ ยานี่แรงจริงๆ เนาะ คุยไม่ได้ดับ
มันร้าย ไม่ใช่มันแรง มันร้าย มันร้ายจริงๆ เดี๋ยว เหมือนอีกจังหน่อยเนาะ แกะ เอาไว้โดน มันจะแกะลำบาก ให้มันหมาดๆ จังน้อย แกะ ทำนั่นเฮาสิได้ซ่อม
เย็นหน่อย เย็นพอดีเลย
รีบซ่อม คร้านไปซ่อมเย็น รู้เลยว่ามันจะไม่ได้ซ่อม ผมไม่แน่ใจนะ
ไม่ได้ซ่อมหรอก
ดูสภาพปูนมันน่าไปซ่อมเนาะ เราเนาะ
ไหลเร็วเกิน
นี่แหละครับ ที่เขาเรียกว่าก่ออิฐครึ่งหนึ่ง <laughs> ก่ออิฐครึ่งก้อน ก่ออิฐครึ่งก้อนครับ เนื้อที่ให้แค่นี้ แล้วอิฐบล็อกทุกวันนี้เราจะไปทุบเหมือนสมัยก่อนไม่ได้นะครับ เพราะราคามันแพง ราคาแพงครับ เมื่อสมัยก่อนนี่ก้อนละ 2 บาท ก้อนละ 3 บาท โอ้ย ทุกวันนี้นะคุณเอ้ย 8 บาทแล้วไม่ใช่เลยนี่
อันนี้ 5 บาท
อ่ะ อันนี้ยังดีอยู่ครับ ยังได้ 5 บาทอยู่ ยังได้ 5 บาท 50 นะ
ถ้าเป็นอิฐสระบุรีมันก็จะอยู่ 7 บาท
7 บาท
ของสระบุรีเขามันแข็งจริง
ครับ
ตัวจริงเสียงจริงเขา อิฐบ้านเรานี่ก็อยู่ราคานี่แหละ 5 บาท 5 บาท 50
5 บาท 50 นะ เมื่อก่อนแค่ 2 บาทครับ 2 บาท 30 3 บาท 3 บาท 30 เนี่ย ทุกวันนี้ขึ้นมาเป็น 5 บาทแล้ว เอาสว่านใส่เหล็กทุกตัวเลยครับ ทุกก้อน ปกติสองก้อน แล้วก็เหล็กตัวหนึ่งเนาะ อันนี้ลุงชัยบอกว่า เราต้อง ความแข็งแรงต้องมาก่อน ว่างั้น ใส่ไปเลยครับ ทุกตัวเลย ทุกก้อน
บ้านเถ้าแก่เราเอง
<laughs>
บ้านเจ้านายเราเอง
นี่ก็วิ่งไปวิ่งมาทำไมก็ไม่รู้ โอ้
มันได้ดิ
อยู่เฉยๆ เออ
ขึ้นไปมันได้
แล้วก็ไปเหยียบปูนแล้วก็เข้าไปในบ้าน โอ้ ดูดิครับ กว่าจะได้แต่ละก้อน สว่านแล้วก็ข้ามไปฝั่งนู้น แล้วก็สว่าน แล้วก็ข้ามมาฝั่งนี้ มาฝั่งนี้ก่อได้ครึ่งเดียว แล้วก็ไปนู่นคืน โอ้ นี่แหละที่มาของคำว่าไปเรื่อยๆ <laughs> ไปเรื่อยๆ ที่มาของคำว่าไปเรื่อยๆ อย่างนี้จับกังสบายเลย ดูสิ นั่งดูดิ กว่าปูนจะหมดแต่ละถุงนี่
ก็มวลเบา ไปวันนี้ เอาสว่านปั่นเลย คู่หนึ่งเนี่ย ครึ่งวันกว่าจะหมด ได้หลายชั่วโมงอยู่คู่หนึ่ง
สบายเลย จับกังสบายเลย ช่างก่อได้ครึ่งก็ต้องสว่านอีกแล้วเนาะ ลุกขึ้นจับสว่าน สว่านอีกแล้ว ครับ เดี๋ยวคอยติดตามคลิปต่อไปครับ